สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลสองของเรียน Piyabutsuksakorn นะคะ คุณครูชื่อคุณครูปวินุสุวรรณบรหรือที่เด็กๆรู้จักและเรียกคุณครูว่าคุณครูแตงนะคะ วันนี้นะคะครูแตงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ยอยู่ด้านหน้า ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณครูเนี่ยนะคะจะกำหนดภาพมาให้เด็กๆนะคะ ดูสิคะว่าภาพแรกคือภาพอะไร เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สุนัข แล้วเด็กๆดูสิคะ ว่าสุนัขตัวใดเหมือนกับสุนัขตัวที่คุณครูกำหนดให้ ให้เด็กๆนะคะ ใช้นิ้วกากบาททับเลยค่ะ ทับคำตอบที่เด็กๆคิดว่าถูกนะคะ ที่เหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ดูสิคะว่าคำตอบของเด็กๆตรงกับของครูแตงหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ เป็นภาพอะไรนั้น รูปอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คือแมงมุมค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าแมงมุมตัวไหนเหมือนกับแมงมุมตัวที่ครูกำหนดให้ ให้เด็กๆใช้นิ้วกากบาททับเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ ดูสิคะ ว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ตัวอะไรคะเด็กๆคะ กบค่ะ ดูสิคะว่ากบตัวไหนเหมือนกับกบตัวที่ครูกำหนดให้ กากกากบาททับเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ จะเป็นรูปอะไรนั้น รูปอะไรคะเด็กๆ โดนัทค่ะ เห็นแล้วหิวเลยใช่ไหมคะ ดูสิคะว่าโดนัทชิ้นไหน เหมือนกับโดนัทชิ้นที่คุณครูกำหนดให้ กากบาทเลยค่ะเด็กๆค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อ่า ของกินมาอีกแล้วค่ะเด็กๆค่ะ นี่คืออะไรคะ พิซซ่าค่ะ ดูสิคะ พิซซ่าชิ้นไหนเหมือนกับพิซซ่าชิ้นที่คุณครูกำหนดให้ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะ อะไรคะ เครปค่ะ ของกินอีกแล้วค่ะ ครูแตงเนี่ยเอาของกินมายั่วเด็กๆอีกแล้วใช่ไหมคะ ดูสิคะว่าเครปชิ้นไหนเหมือนกับชิ้นที่คุณครูกำหนดให้ กากบาททับเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ดูสิคะว่าจะเป็นรูปอะไร มาอีกแล้วค่ะ นี่คืออะไรคะ เค้กค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกขึ้นไปไหนนะคะ ดูสิคะว่าเค้กชิ้นไหนเนี่ยเหมือนกับเค้กชิ้นที่คุณครูกำหนดให้ กากบาทเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปดค่ะ ดูสิคะว่าคืออะไร เออ ดูสิคะว่าภาพไหนเหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ กากบาทเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะกำหนดภาพให้เหมือนเดิม แต่จะเป็นภาพอะไรนั้นไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่คืออะไรคะ เครื่องบินค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าเครื่องบินลำไหนเนี่ยเหมือนกับเครื่องบินลำที่คุณครูกำหนดให้ ดูดีๆนะคะ หาเจอคำตอบแล้วยังคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเลยค่ะ ดูสิคะว่าคำตอบของเด็กๆจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะเด็กๆคะ รถจักรยานยนต์ค่ะ ดูสิคะว่าจักรยานยนต์คันไหน เหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ ดูดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นคำตอบแล้ว ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ โทรศัพท์ค่ะ ดูสิคะว่าโทรศัพท์เครื่องไหนเหมือนกับภาพที่ครูกำหนดให้ ถ้าเด็กๆเห็นคำตอบแล้ววงกลมได้เลยค่ะ ดูสิคะว่าตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ นาฬิกาค่ะ ดูสิคะว่านาฬิกาเรือนไหน ตรงกับภาพที่กำหนดให้ เด็กๆหาคำตอบได้หรือยังคะ วงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เห็ดค่ะ ดูสิคะว่าภาพนี้จะเหมือนกับภาพไหน เด็กๆหาคำตอบเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเด็กๆวงกลมล้อมรอบเลยค่ะ มาดูกันสิคะว่าคำตอบของเด็กๆเนี่ยจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มะเขือเทศค่ะ ดูสิคะว่ามะเขือเทศผลไหนเหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่คือมะขามค่ะ เด็กๆเคยชิมรสไหมคะว่ามะขามเนี่ยมีรสชาติยังไง มะขามนะคะ มีรสเปรี้ยว แบบหวานก็มีนะคะ มะขามหวานก็มีนะคะ มาดูสิคะว่ามะขาม อันไหนเอ่ยที่เหมือนกับภาพที่ครูกำหนดให้ค่ะ วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะเด็กๆคะ แมลงปอค่ะ ดูสิคะว่าแมลงปอตัวไหน จะเหมือนกับภาพที่คุณครูกำหนดให้ เด็กๆหาคำตอบเจอหรือยังคะ เจอแล้ววงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ แมลงเต่าทองค่ะ มาดูกันสิคะว่าแมลงเต่าทองตัวไหน เหมือนกับภาพที่ครูกำหนดให้ ตัวไหนคะ หาเจอหรือยังคะเด็กๆคะ หาเจอแล้ววงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันสิคะ ว่าภาพไหนเหมือนกับภาพที่ครูกำหนดให้ ภาพที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ ภาพไหนคะเด็กๆคะ วงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะเด็กๆคะ ม้าน้ำค่ะ ดูกันสิคะว่าม้าน้ำตัวไหนเหมือนกับม้าน้ำตัวที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สาม และตัวที่สี่ วงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่านี่คือตัวอะไร นี่คืออะไรคะ นี่คือแมงกะพรุนค่ะ มาดูสิคะว่าแมงกะพรุนตัวไหนเหมือนกับตัวที่คุณครูกำหนดให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวไหนคะ วงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เด็กๆคะ ตัวอะไรคะ หอยทากค่ะ ดูสิคะว่าหอยทากตัวไหน เหมือนกับหอยทากตัวที่คุณครูกำหนดให้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม และตัวที่สี่ค่ะ วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ หนอนค่ะ ตัวหนอน ดูสิคะว่าตัวหนอนตัวไหนเหมือนกับตัวหนอนที่ครูกำหนดให้ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สามค่ะ และตัวที่สี่ค่ะ ตัวไหนคะเด็กๆ วงกลมเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเล่นเกมกันนะคะ คุณครูมีเกมการศึกษามาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเล่นเกมกันนะคะ เรามาคลายเครียดกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตบมือห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกรอบค่ะ ตบมือห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมการศึกษาแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ เกมการศึกษามาดูกันสิคะว่ามีเกมอะไรกันบ้าง เกมจับคู่ภาพที่เหมือนกัน เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่าภาพที่เหมือนอยู่ตรงไหน ให้เด็กๆนะคะ ลากคำตอบ ลากไปไว้ในช่องสี่เหลี่ยมที่ครูกำหนดให้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูเริ่มจับเวลาแล้วค่ะเรามาดูกันสิคะว่าคำตอบของเด็กๆเนี่ยจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า ลากไปเลยค่ะ อ่า ที่เหลือไม่ใช่ทิ้งเลย ต่อไปค่ะ จับคู่ภาพที่เหมือนกัน เด็กๆดูสิคะว่าภาพอะไร ให้เด็กๆเลือกคำตอบนะคะ ไปไว้ในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูจับเวลาเลยนะคะเรามาดูกันสิคะว่าคำตอบของเด็กๆเนี่ยจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆดูนะคะ ภาพที่เหมือนกับภาพที่ครูกำหนดให้เป็นภาพไหน ให้เด็กๆลองลากคำตอบไปดูนะคะ จับเวลาค่ะเฉลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ว่าดวงอาทิตย์ดวงไหนเหมือนกับภาพที่ครูกำหนดให้ จับเวลานะคะ ลากไปเลยค่ะ ไม่ใช่ ทิ้งเลย ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกภาพที่เหมือนกัน ให้เด็กๆลองลากดูนะคะ สังเกตดูสิคะว่าภาพไหนเหมือนกัน ลองใช้นิ้วลากไปดูสิคะ คุณครูให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ว่าคำตอบของเด็กๆเนี่ยจะตรงกับของคุณครูหรือเปล่า ดูสิคะ อ่า ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลือกภาพที่เหมือนกัน เด็กๆดูผลไม้ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หาคำตอบดูสิคะ ลากผลไม้ที่เหมือนกันไปวางใกล้ๆกันค่ะ คุณครูจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะ เริ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ มะม่วงค่ะ แอปเปิ้ลค่ะ สับปะรดค่ะ สุดท้ายค่ะ ลูกพีชค่ะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลองลากดูนะคะ ให้เด็กๆลากผลไม้ไปหากันเลยค่ะ คุณครูจะเริ่มจับเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันสิคะว่าคำตอบของเด็กๆจะตรงกับของคุณครูไหม กล้วยค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ส้มค่ะ ต่อไปค่ะ อะโวคาโดค่ะ ต่อไปค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ ต่อไปค่ะ องุ่นค่ะ ต่อไปค่ะ สาลี่ค่ะ เกมถัดไปค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ สังเกตดูสิคะว่าผลไม้ใดที่เหมือนกัน ให้เด็กๆลองใช้นิ้วนะคะ จิ้มดูนะคะ ว่าผลไม้อันไหนเหมือนกัน คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ หาคำตอบดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปค่ะ กีวีค่ะ อยู่ตรงไหนคะ ต่อไปเงาะค่ะ ให้เด็กๆลองแตะดูนะคะ ต่อไปมะเฟืองค่ะ ลิ้นจี่ค่ะ แตงโมค่ะ ทุเรียนค่ะ มะม่วงค่ะ มะละกอค่ะ สุดท้ายค่ะ จับคู่กันเลยค่ะ มังคุดค่ะ เกมของคุณครูสนุกใช่ไหมคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แบบฝึกหัดทักษะการคิดนะคะ หน้าที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลมภาพที่เหมือนกับภาพข้างหน้า อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสนุกกับการเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนในสิ่งที่เรียนรู้กันไปวันนี้ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อยู่ในสถานการณ์โควิด อย่าลืมค่ะ สวมใส่แมสก่อนออกจากบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย